หัวใจไม่เหมือนเธออยากจะเดินกุมมือไม่ใช่มองหน้าเธอคงทนอยู่วงการนี้ไม่ไหว โอ้ยแต่ว่าสิ่งตามมามันอาจเลวร้ายฉันจึงทนทนไปไม่อยากให้เธอหายทำหน้าที่เพื่อนที่ดีต่อไป ขอบคุณครับคือยอมแพ้ทุกทีฉันมีเพื่อนที่แสนดีอยู่ไกลแค่นี้แต่ไม่กล้าพูดไปเพราะฉันคือคนที่ยืนข้างเธอแต่ไม่เคยได้หัวใจคนรอแบบฉันมันยังมีอยู่ไหม ผ่านมานานก็หลายปีแล้วไม่เคยบอกมีคนเข้ามาที่เธอมากมายแต่ว่าเธอก็ไม่เคยยืนอยู่ตรงนี้ ไม่เหลือใครและเราก็ยังเป็นเพื่อนกันไง Oh, yeah. อยากจะลาออกจากการเป็นเพื่อนเธออยากจะเดินกุมมือไม่ใช่มองหน้าเธอคงทนอยู่วงการนี้ไม่ไหว
ทำไมหน้าเราเป็นอย่างเงี้ย มาเปิดด้วยเพลง Friend Zone ของพี่กิต
โอ้ ยแต่ว่าสิ่งตามมามันอาจเลวร้ายฉันจึงทนทนไปไม่อยากให้เธอหายทำหน้าที่เพื่อนที่ดีต่อไป ขอบคุณครับคือยอมแพ้ทุก
สวัสดีครับ หกพันสามร้อย ท่าน
แสนดีอยู่ไกลแค่นี้
ขอนแก่นฝนไม่ตก ผมควันเทียน เผาไหม้ตัวเอง สวัสดีครับ เข้าร่วมแล้วหอมจังได้กินได้ไง กินมันยังไม่ออก เฮ้ยฟิลเตอร์เรามีหรือเปล่าเรามีฟิลเตอร์ใส่ปากเลย ไม่มี ใส่เสื้อรักปายมาโชว์พี่ๆในเพจรักปาย โคเรียได้ครับเสื้อได้ประมาณยี่สิบตัวบ้านรักนุกปายไอ รักปาย in Korea แม่เบนบอกจะทำอะไรขาย ไปขายกล้วยให้ได้ก่อนแม่เลย ซี อี โอ เขาทำงานหนักนะช่วงนี้ ใกล้แล้วก็จะเป็นทรงผมพี่นนท์ละ แปรงฟันยัง แปรงทำไมอ่ะมันยังไม่ถึงเวลานอน ทาอะไรหน้าแดงเหรอ มันอยู่ที่กัดไหมมันอยู่ที่ฟิลเตอร์เนี่ย
เธอเสียใจฉันเป็นคน
ที่
ยืนข้างเธอโอบกอดเธอไว้ให้คนคนนั้นเป็นตัวฉันได้ไหม
ข่าวไป Friend Zone จากพี่กิตที่แมนดาว ปลาโดนนีประเทศไปข้างนอกแล้วครับ น้าพิษเป็นคนให้อาหารมันเอง
อีกไม่นานนี่อีกนานเท่าไรเพราะเธอบอกมาฉันเข้าใจว่าอีกไม่นานนี่ยาวนานแค่ไหนมันทรมานรู้สึกเหมือนว่านานตลอดกาล
รอดูน้องตากับน้องแต่ไม่ดูไม่ต้องดู ดูสองคนนั้นเลย
มันทรมานรู้สึกเหมือนว่านานตลอดกาล
กินต้มปลาไปแล้วครับเมื่อกี้ หน้าแดงไปได้เป็นฟิลเตอร์ก่อน
เราจะมีเราจะมีค่ำคืนวันที่ดีเราจะมีเราจะมีความรักที่สดใสร่วมกันเธอขอเวลาปรับปรุงตัวเองขอเสียทุกอย่างแค่ขอเวลาไม่นานเธอสัญญาเธอสัญญาจะทำมันอย่างว่ามาฉันก็รอฉันก็รออดทนยังไม่ท้อยอมให้โอกาสปล่อยเธอทำผิดซ้ำๆไม่ฉันต้องเจ็บและช้ำจนใจมันเริ่มหมดหวังเพราะผ่านมานานแสนนานกลับเหมือนไม่มีวี่แววโปรดบอกกับฉันได้ไหมจริงๆแล้วอีกไม่นานนี่อีกนานเท่าไหร่เพราะเธอบอกมาฉันเข้าใจว่าอีกไม่นาน
เริ่มเป็นเพราะโทรศัพท์เรานะ เออหน้าดำแล้วล่ะ โหเหลือปลาเพียบ วันนี้เหนื่อยไหมสบายมากครับวันนี้
มันรู้สึก ทรมานรู้สึกเหมือนว่านานตลอดกาล
อันนี้มันดีขึ้นไหม
อันนี้ผมร้องได้ยัง โปรดเธอช่วยรู้ตัวหน่อยได้ไหม
นอนหลับคาหนัง กำลังสืบอยู่ดีๆว่าใครจะเป็นคนฆ่าพ่อ ของไอ้ ไอ้เขาเรียกนางเอกเหรอ สืบไปสืบมานอนหลับ อันนี้มาทันด้วยสวัสดีครับทุกคน
ฉันได้ไหมจริงๆแล้ว อีกไม่นานนี้อีกนานเท่าไรเพราะเธอบอกมาฉันเข้าใจว่าอีกไม่นานนี้ยาวนานแค่ไหนมันทรมานรู้สึกว่าอีกไม่นานนี้อีกนานเท่าไรเมื่อเธอบอกมาฉันเข้าใจว่าอีกไม่นานนี้ยาวนานแค่ไหนมันทรมานรู้สึกเหมือนว่านานตลอดกาล
ใช่สักพักเดี๋ยวก็ไปสืบต่อ
<laughs> เสื้อผ้า ทนเพื่ออะไร มนุษย์เนี่ยมันเกิดมาเพื่อเป็นคนมันไม่ได้เกิดมาเพื่อเป็นหิน เออถ้ามันเป็นสภาพของหินคือมันแข็งแกร่งใช่ไหมมันแข็งแกร่งมันทนทาน อะไรที่ทนไม่ได้อย่าทนทนเพื่อใครโดยเฉพาะทนเพื่อคนอื่นอย่าทน เกิดมาไม่ใช่เพื่อเป็นสิ่งที่มีไว้สำหรับสร้างความพอใจให้กับคนอื่นอย่าหาทำ
อีกไม่นานนี้อีกนานเท่าไรเมื่อเธอบอก ฉันเข้าใจว่าอีกไม่วันนี้ยาวนานแค่ไหนทรมานรู้สึกเหมือนว่านานตลอดกาล
พี่ปายกำลังจะนอนสงสัยต้องย้ายไปยุโรปใช่ใช่ใช่ Happy Love Day ไหม มันมีขอร์ดไหม Happy Love Day ดิ ไม่มีเลย S
อยากจะขอพรจากฟ้า ทุกท้องนภา ฉันนั้นดลบันดาลลงมาให้เธอสุขใจ ได
อย่างเท่อะ
้เธอที่รัก และเป็นคนของหัวใจ มอบให้เธอ